สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ อุทัยวรรณแสงเสถียร รับตำแหน่งหน้าที่ในฝ่ายบริหารนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน หน้าที่ความรับผิดชอบของดิฉันนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการดูแลเด็กๆในโรงเรียนนี้ ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย การแสดงพฤติกรรมต่างๆนะคะ การปฏิบัติตนที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ดิฉันขอยืนยันว่าโรงเรียนของเรามีหลักการและระเบียบเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเข้ามาในหลักสูตรปกติ หลักสูตรวมว หรือหลักสูตร IEP ก็ตาม เราใช้ เล่มเดียวกันนะคะ ระเบียบปฏิบัติ ทีนี้ในส่วนที่เราได้เจอกันวันนี้ ดิฉันจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ทางบ้านและทางโรงเรียน จะได้มาเข้าใจ ในสิ่งเดียวกันและปฏิบัติไปในทางเดียวกัน ที่เราจะดูแลลูกหลานของเราค่ะ นะคะ ทีนี้ เรื่องที่ดิฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองในการดูแลเด็กๆ ร่วมกับทางโรงเรียนก็จะมีเรื่องหลักๆนะคะ เรื่องที่1นะคะ ก็คือเรื่องของการมาโรงเรียนและการกลับโรงเรียน โรงเรียนของเรานะคะ เข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ย เวลา 7:50 น.นะคะ ดังนั้นเวลาที่ท่านผู้ปกครองมาส่งเด็กๆนะคะ ก็อยากให้มาก่อนสัก 10 นาทีเป็นอย่างช้านะคะ ก็คือ 7:40 เนี่ยควรจะถึงโรงเรียนแล้ว เพื่อให้ลูกของเราค่ะ ได้มีเวลานำกระเป๋าต่างๆเนี่ยไปเก็บที่ชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ ในการเรียนแต่ละวันเนี่ยนะคะ เด็กๆจะเรียนเนี่ย แล้วกลับบ้านได้เนี่ยก็คือประมาณเวลานะคะ ถ้าวันไหนมี 7 คาบ เราจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ที่เวลา 15.30 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงครึ่ง แต่ถ้าวันไหนมี 8 คาบ เด็กๆก็จะกลับบ้านได้ที่เวลา 16.20 นะคะ ทีนี้ถ้าในวันใดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มีภารกิจที่จะต้องพาเด็กๆ ออกนอกโรงเรียนก่อนเวลาที่เรากำหนด จะต้องทำอย่างไร บางคนสงสัย เอ๊ะ จะทำอย่างไรนะคะ วันนี้มีภารกิจจะต้องพาลูกไปหาหมอ จะต้องพาไปต่างจังหวัดหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่จะต้องดาวน์โหลดเอกสารในการออกนอกโรงเรียน ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้ว หรือให้เด็กๆเนี่ยนะคะ วิ่งมาที่ห้องธุรการ เราก็มีเอกสารแจกให้เด็ก แต่การจะออกได้นั้นจะต้องมีการเซ็นถึง 3 ลำดับนะคะลำดับที่1นะคะ จะต้องเป็นผู้ปกครองคนที่มารับนะคะ ลำดับที่2นะคะ ก็คืออาจารย์ประจำชั้นหรืออาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คืออาจารย์ฝ่ายส่งเสริมวินัย ซึ่งเมื่อเซ็นครบทั้ง3ตำแหน่งแล้ว จึงนำใบนี้ไปยื่นให้ยามที่หน้าโรงเรียน แล้วจึงจะนำนักเรียนออกนอกโรงเรียนได้นะคะ อันนี้ก็คือการมารับก่อนเวลานะคะ เสร็จแล้วนะคะเรื่องต่อไปนะคะที่เราจะต้องพูดคุยให้เข้าใจตรงกันก็คือเรื่องของการเราไม่อนุญาตให้เด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนด้วยตัวเองหรือขับรถยนต์มาโรงเรียนด้วยตัวเองนะคะ เราอนุญาตให้แค่ปั่นจักรยานค่ะ นี่คือระเบียบของเราค่ะ นะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของการแต่งกายที่เราควรจะต้องเข้าใจตรงกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับทางโรงเรียนนะคะ ดิฉันขอพูดแบบสรุปนะคะขออนุญาตแยกเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะ เริ่มที่เพศชายก่อนค่ะ จะขอพูดตั้งแต่ศีรษะนะคะลงมาจนถึงเท้านะคะว่า ระเบียบของเรามีอย่างไรเช่นทรงผมผู้ชายก่อนนะคะเราไม่อนุญาตให้ทำสีผมค่ะ เสร็จแล้วทรงผมนะคะเราอนุญาตแค่2ทรงค่ะ1ทรงสั้นเลยค่ะ ตัดเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปเลยค่ะ นะคะสั้นเลยไถเกรียนอย่างนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกอย่างนี้สะดวกไม่ต้องตัดบ่อยๆทำได้ค่ะ ทรงที่2นะคะ รองทรงสูงเราใช้คำว่ารองทรงสูงหมายความว่าไงคุณพ่อคุณแม่จะต้องให้ช่างทำผมเนี่ยนะคะไถตรงนี้นะคะให้ขาวรอบศีรษะนะคะแล้วความยาวของเส้นผมวัดจากโคนผมลงมาเนี่ยโดยระเบียบเราให้ความยาวที่มากสุดคือ8เซนติเมตรแต่เวลาคุณพ่อคุณแม่ไป ให้ร้านทำผมตัดผมให้ลูกอย่าไปบอกนะคะว่า8เซนติเมตรเราควรจะบอกที่6เซนติเมตรค่ะเพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็จะยาวลงมาถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปตัด8เซนมาโรงเรียนอาทิตย์เดียวกลายเป็น10เซนผิดระเบียบแล้วค่ะแล้วเราก็มีปัญหาต่อกันว่าอ้าวเพิ่งไปตัดทำไมทางโรงเรียนว่ายาวอีกแล้วดังนั้นดิฉันขอความอนุเคราะห์ให้ตัดที่6เซนติเมตรแล้วประมาณ1เดือนจะยาวลงมาพอดีกับระเบียบนะคะแล้วก็1เดือนก็จะตัดประมาณ1ครั้งนะคะอันนี้แล้วโดยหลักการเราก็จะตรวจประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะอันนี้คือทรงผมของผู้ชายลงมาค่ะสิ่งที่มักจะเจอและผิดระเบียบบ่อยๆก็คือเรื่องของเสื้อกล้าม เด็กผู้ชายทุกคนในโรงเรียนนี้ ต้องใส่เสื้อกล้ามมาโรงเรียนทุกวันค่ะไม่ว่าวันนั้นจะใส่ชุดนักเรียนชุดลูกเสือหรือชุดพละ ต้องใส่เสื้อกล้ามสีขาวเสื้อกล้ามนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่เสื้อคอกลมแขนสั้นใดๆทั้งสิ้นต้องเป็นเสื้อกล้ามสีขาวเท่านั้นและใส่ทุกวันค่ะ นะคะเรื่องต่อไปของผู้ชายที่เรามักพบผิดระเบียบนะคะก็คือเรื่องความยาวของกางเกงค่ะ สอบถามกันมาเยอะแยะเลยว่ายาวแค่ไหนถึงจะถูกระเบียบนะคะ ยาวมากเกินเราไม่ว่าแต่สั้นเราไม่ยอมค่ะ ความยาวของกางเกงตามระเบียบนะคะจะต้องยาวลงมาแตะที่หัวเข่าหรือเราเรียกว่าสะบ้าหัวเข่านั่นคือที่เขียนไว้ในระเบียบของโรงเรียนจริงๆค่ะ นะคะเสร็จแล้วเรื่องต่อมาของผู้ชายที่มักผิดคือถุงเท้าค่ะ ตอนนี้เด็กทุกคนในโรงเรียนนี้ต้องใส่ถุงเท้าแบบใหม่ที่เรามีเส้นคาดยาวเป็นสีม่วงเขียวนะคะซึ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกเอ๊ะซื้อที่ไหนมาซื้อที่สหกรณ์ของโรงเรียนเราค่ะเรามี จำหน่ายให้ค่ะทุกวันสามารถเข้ามาซื้อได้นะคะ ทีนี้ มาดูผู้หญิงกันบ้างค่ะผู้หญิงนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ทรงผมเลยค่ะผมของผู้หญิงนะคะเราไม่อนุญาตเลยค่ะ ไม่ให้ซอยผมไม่ให้ทำสีผมโดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าขณะที่ปิดเทอมไปนี้คุณพ่อคุณแม่อนุญาตให้เขาไปทำสีผมมาแล้วต้องโกรกกลับมาเป็นสีดำก่อนวันเปิดเทอมนะคะอันนี้นะคะส่วนทรงผมถามว่าไว้ทรงอะไรได้ล่ะ ไว้ได้2ทรงเท่านั้นค่ะเด็กนักเรียนหญิงทั้งโรงเรียนนี้ไม่ว่าจะประถมหรือมัธยมนะคะคือ1ผมสั้นค่ะอยู่ในระดับต้นคอตรงนี้นะคะ2ผมยาวค่ะผมยาวจะต้องรวบการรวบผมของเด็กๆจะรวบเป็น1หางม้าหรือจะถักเปียใดๆเราอนุญาตหมดเลยค่ะจะถักเปีย2เปียเปียตะขาบเปียอะไรได้หมดค่ะ ขอให้เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ผูกโบให้เรียบร้อยโบเราก็อนุญาตเฉพาะโบสีม่วงที่เป็นสีของโรงเรียนเรานะคะ เรื่องต่อไปค่ะที่เป็นปัญหากับเรามากเลยโดยเฉพาะเด็กมัธยมนะคะนั่นก็คือเรื่องของการแต่งหน้าค่ะ เด็กนักเรียนหญิงตอนนี้นะคะเริ่มมีการแต่งหน้ากันมีการทาปากสีแดงมีการทาแก้มมีการทา อายแชโดว์ตรงนี้นะคะมีการเขียนคิ้ว เราไม่อนุญาตนะคะคุณพ่อคุณแม่คะถ้าเห็นลูกทาลิปออกจากบ้านหรือทาอายแชโดว์หรือเขียนคิ้วออกจากบ้าน ขอความกรุณาเลยค่ะช่วยบอกลูกสาวว่าทำไม่ได้ ให้ทำแค่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราไม่อนุญาตจริงๆค่ะ ยกเว้นบอกว่าทาลิปมันได้ไหม ได้ค่ะถ้าลิปนั้นเป็นลิปมันและไม่มีสีนะคะทาได้ส่วนแป้งผัดได้ไหมได้ค่ะผัดหน้ามาได้ค่ะแต่ขอให้เป็นแป้งฝุ่นไม่ใช่แป้งรองพื้น บางคนถามอีกทาครีมกันแดดได้ไหมได้อีกค่ะแต่ขอให้เป็นครีมกันแดดที่แบบไม่มีรองพื้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของหน้าตานะคะ อันที่3ค่ะเรื่องเสื้อผ้า เด็กผู้หญิงเราต้องใส่เสื้อซับในสีขาวมาโรงเรียนทุกวัน เราไม่อนุญาตให้ใส่ที่เป็นเสื้อครึ่งตัวแบบนี้ค่ะแบบเวลาที่เราไปออกกำลังกายแล้วมันเป็นเสื้อเหมือนเป็นเสื้อ ยกทรงเสร็จแล้วเป็นครึ่งท่อนเหมือนซับในไปในตัวแล้วข้างล่างตรงนี้โป๊นะคะเราไม่อนุญาตต้องเป็นเสื้อทับในทั้งตัวค่ะ นะคะส่วนความยาวกระโปรงที่เราเจอบ่อยๆนะคะก็คือ เด็กมักจะนุ่งสั้นตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ขาเวลาซื้อกระโปรงเนี่ยต้องยาวคุมเข่าลงมาจากหัวเข่าลงมาสัก10 เซนติเมตรนั่นคือความยาวที่ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็ถุงเท้าก็เหมือนกันก็ต้องใช้ของโรงเรียน ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของกระเป๋านักเรียนนะคะ สำหรับกระเป๋าเนี่ยนะคะในส่วนของประถมต้นเนี่ยนะคะเราก็อนุญาตให้ใช้กระเป๋าลากซึ่งเราซื้อได้ที่สหกรณ์ของโรงเรียนเลยนะคะส่วนประถมปลายเนี่ยเราก็เริ่มให้ใช้แบบเป้สะพายได้แล้วค่ะนะคะส่วนมัธยมเนี่ยเราก็อนุญาตให้ใช้2ลักษณะก็คือเป้สะพายกับ กระเป๋าหนังอะค่ะที่เป็นหนังสีดำอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ต้องเลือกไซส์ให้เหมาะกับขนาดตัวของเขานะคะซึ่งทั้งหมดที่พูดมากระเป๋านี้ต้องมีตาของโรงเรียนเป็นของโรงเรียนเท่านั้นนะคะเป้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นเป้อะไรก็ได้ไม่ใช่ต้องเป็นยี่ห้อโรงเรียนเท่านั้นแล้วก็มาซื้อที่โรงเรียนได้เลยค่ะเป็นการสนับสนุนสหกรณ์ของเรานะคะแล้วรายได้ทั้งหมดก็กลับไปสู่ลูกหลานของเราค่ะนะคะ เรื่องต่อไปนะคะที่ดิฉันจะขอ ชี้แจงก็คือเรื่องของ สิ่งเสพติดค่ะที่เราจะต้องร่วมช่วยกันดูแลในขณะนี้สิ่งเสพติดที่จะเข้ามาโรงเรียนเราได้เนี่ยตัวที่สำคัญที่สุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา ก็คือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถซื้อหาได้ง่ายในโซเชียลต่างๆแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นทำให้เราเนี่ยไม่ทราบว่าลูกของเราได้ติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วแล้วกลิ่นของเขานะคะเป็นกลิ่นที่ชักจูงให้ลูกๆของเราไปติดค่ะเป็นกลิ่นผลไม้เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลเป็นกลิ่นองุ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูแลในเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราได้ กลิ่นพวกนี้จากตัวลูกเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนนะคะว่าลูกของเรามีโอกาสที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ซึ่ง ถามว่า ถ้าจับได้ผิดไหมผิดค่ะเราถือว่าสิ่งเสพติดเป็นความผิดร้ายแรงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ฝากช่วยดูแลตรงนี้ด้วยทางโรงเรียนก็จะดูแลอย่างเต็มที่นะคะ เรื่องต่อไปค่ะที่สอบถามกันมาก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์ว่าอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ไหมโดยระเบียบนะคะ เราไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ในช่วงของเวลาเรียนค่ะก็คือตั้งแต่เวลา 8:20 น.นะคะไปจนถึงบ่าย 3:30 น.หรือ 4:20 น.ก็แล้วแต่เราไม่อนุญาตเลยเราอนุญาตให้ใช้หลังเลิกเรียนแล้วจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เราไม่ให้นำมาเลยนะคะแต่เนื่องจากตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่มีไว้ติดต่อกับลูกในการมารับมาส่งเราก็เลยอนุญาตให้พกพามาได้แต่ เด็กต้องรู้หน้าที่ว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นถ้านำขึ้นมาใช้ในช่วงเวลาที่มีการเรียนการสอน แล้วอาจารย์ในประจำวิชานั้นยึด แล้วนำมาส่งที่ส่งเสริมวินัย คุณพ่อคุณแม่ถึงจะมารับกลับได้นะคะ เราจะไม่คืนกับตัวเด็ก และเราจะยึด เอาไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าในรายวิชานั้นๆ เขาอนุญาตว่าให้เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะ search หาข้อมูลที่จะได้ความรู้ต่างๆ อันนั้นก็เป็นรายวิชาไปค่ะในการอนุญาตให้ใช้ นะคะ นี่ก็คือหัวข้อหลักๆที่ดิฉันอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะคะ ทีนี้มีเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากจะพูดคุยก็คือเรื่องของชุดพละ ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันหรือเข้าใจผิดกันอย่างไรนะคะ ก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าในปีการศึกษานี้นะคะ ในเด็กที่เข้าใหม่ในปีการศึกษานี้ เราเริ่มใช้ชุดพละใหม่นะคะ ชุดพละใหม่ไม่ใช่ชุดพละเก่านะคะ ในเด็กที่เริ่มเข้าปีการศึกษานี้ก็คืออนุบาล 1 ป.1 ม.1 ม.4 ต้องใส่ชุดพละรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งเรามีขายที่เดียวเท่านั้นค่ะ เป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยค่ะ ขายที่สหกรณ์โรงเรียนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองท่านใดที่เป็นเด็กเก่า เช่นเป็นเด็กเก่าม.3 ปีที่แล้วป.6 ปีที่แล้ว แล้วกำลังจะขึ้นชั้นใหม่ในปีนี้ ก็ขอความอนุเคราะห์ว่าช่วยซื้อชุดใหม่ที่สหกรณ์ของเรา แต่ช่วงนี้นะคะเรายังไม่ทำการขาย เรากำลังปิดสต็อกอยู่ แต่มาสั่งจองไว้ได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของชุดพละนะคะ ก็ ถ้าผู้ปกครอง ยังมีปัญหาใดๆที่อยากสอบถามหรืออยากจะได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่าที่ดิฉันพูดไปแล้วในเรื่องระเบียบวินัย คุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียน แล้วไปกดดูที่คำว่าคู่มือนักเรียนนะคะ แล้วในนั้นจะมีรายละเอียดทั้งเล่มเลยค่ะ ว่าระเบียบวินัยแต่ละเรื่องเป็นอย่างไร คุณพ่อคุณแม่สามารถไปดูได้เลยค่ะในเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือยังไม่เข้าใจยังมีข้อสงสัยอีก ก็สามารถสอบถามมายังโรงเรียนของเราได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอยืนยันว่าทางโรงเรียนของเราจะดูแลลูกหลานของท่าน นะคะ ให้อยู่ที่โรงเรียนนี้อย่างมีความสุขและปลอดภัยมากที่สุดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ